จังหวัดอุทัยธานีอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครเพียง 220 กิโลเมตร แต่ยังอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นไว้ได้อย่างหลากหลาย ชาวอุทัยธานียังคงใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบ ร่มเย็น ทำให้อุทัยธานีเป็นเป้าหมายการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่สำคัญ และเป็นเป้าหมายที่ผู้คนอยากมาสัมผัสชีวิตธรรมชาติ นับแต่อดีต จังหวัดอุทัยธานีมีการเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆ ทำให้คนอุทัยธานีจำนวนมากเข้ามาศึกษาต่อ ใช้ชีวิตตลอดจนทำงานอยู่ในกรุงเทพมหานคร คนอุทัยธานีจำนวนมากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ครอบครัว และสังคม แต่คนเหล่านี้ไม่ได้ละเลยหรือลืมความเป็นคนอุทัยธานี ที่จะร่วมกันใช้ศักยภาพที่มีกลับมาพัฒนาจังหวัดอุทัยธานี ร่วมกับคนอุทัยธานีให้ดียิ่งขึ้น ในการร่วมทำกิจกรรมต่างๆ รวมทั้งการช่วยเหลือชาวอุทัยธานี ได้มีกลุ่มคนชาวอุทัยธานีกลุ่มหนึ่ง ได้ร่วมกันก่อตั้งสมาคมชาวอุทัยธานีขึ้น เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2498 โดยมีพระยาอาณาจักรบริบาลเป็นนายกสมาคมคนแรก ตลอดจนได้มีการออกแบบเครื่องหมายของสมาคม โดยมีลักษณะเป็นรูปพระอาทิตย์และรูปมณฑป มีอักษรคำว่าสมาคมชาวอุทัยธานีอยู่ใต้รูปพระอาทิตย์และรูปมณฑป ซึ่งแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของสมาคมชาวอุทัยธานีนั่นเอง ตลอดระยะ 60 ปีที่ผ่านมา สมาคมชาวอุทัยธานีได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อช่วยเหลือ ส่งเสริม และสนับสนุนการพัฒนาจังหวัดอุทัยธานีอย่างต่อเนื่อง โดยใช้บ้านของสมาชิกท่านหนึ่ง เป็นสถานที่ทำการชั่วคราว แต่การพบปะหารือ หรือการทำงานร่วมกัน จำเป็นต้องเช่าสถานที่เพื่อใช้ในการประชุมหารือ ทำให้ไม่สะดวกในการทำกิจกรรมต่างๆ จนกระทั่งในปี 2558 ท่านสุภรัตน์ ควัฒกุล อดีตปลัดกระทรวงการคลัง มีแนวคิดที่จะหาที่ตั้งสำนักงานสมาคมชาวอุทัยธานีให้เป็นที่ทำการถาวร เพื่อใช้เป็นที่พบปะหารือ แลกเปลี่ยน และดำเนินกิจกรรมต่างๆ ตามเจตนารมณ์ของสมาคมในอนาคต และนับว่าเป็นความโชคดีของสมาคม ที่กรมธนารักษ์ได้เล็งเห็นถึงเจตนารมณ์ที่ดีของการก่อตั้งสมาคมชาวอุทัยธานี จึงได้อนุญาตให้สมาคมเช่าที่ราชพัสดุ เนื้อที่ประมาณ 1 ไร่ 1 งาน บนถนนเชิดวุฒากาศ เขตดอนเมือง กรุงเทพมหานคร เพื่อก่อสร้างอาคารสำนักงานสมาคมชาวอุทัยธานีเป็นการถาวร ในปี 2560 ท่านวินัย วุฒิวัฒน์การเวช อดีตอธิบดีกรมสรรพากรและกรมธนารักษ์ ได้เข้ารับตำแหน่งนายกสมาคมชาวอุทัยธานีต่อจากท่านสุภรัตน์ จึงได้ผลักดันการก่อสร้างอาคารสมาคมให้เกิดขึ้น โดยได้ให้ความสำคัญต่อการออกแบบอาคาร ที่คำนึงถึงประโยชน์การใช้งานที่จำเป็น มีลักษณะเป็นอาคาร2ชั้น เนื้อที่ใช้สอยรวม 1,140 ตารางเมตร ประกอบด้วย ชั้นบนจะมีห้องประชุมขนาดใหญ่ เพื่อรองรับการประชุมของสมาชิกประมาณ 100 คน และห้องประชุมขนาดเล็กที่สามารถรองรับการประชุมได้ประมาณ 20 คน สำหรับพื้นที่ชั้นล่างสามารถจัดให้เช่าเป็นร้านค้าขนาดเล็ก อาทิ ร้านกาแฟ ร้านสะดวกซื้อ และมีพื้นที่ส่วนกลางที่สามารถใช้เป็นสถานที่จัดจำหน่ายสินค้าประจำจังหวัดอุทัยธานีได้ ทั้งนี้งบประมาณการก่อสร้างรวมทั้งสิ้น 19 ล้านบาท ปัจจุบันการก่อสร้างสำนักงานสมาคมชาวอุทัยธานีได้ดำเนินการไปแล้วกว่า 70% นับจากวันที่มีการลงนามในสัญญาก่อสร้าง และได้มีการทำพิธีลงเสาเอกเมื่อวันที่ 9 เมษายน 2561 โดยมีท่านสุภรัตน์ ควัฒน์กุล ประธานที่ปรึกษาสมาคมชาวอุทัยธานี และท่านวินัยวิทยวัฒน์การเวช นายกสมาคมชาวอุทัยธานีร่วมเป็นประธานในพิธี โดยคาดว่าการก่อสร้างอาคารสมาคมจะแล้วเสร็จประมาณเดือนกรกฎาคม 2562